ນະ. ບັດນີ້มาຮ່วมทำบุญนำพระอาจารย์เพิ่นเนาะ ถือว่าการทำบุญเนาะ ครบฮอบ 49 วัน จากที่แม่ตู้สีไว เพ็ง พรหมจันทร์เนาะ ได้มรณกรรมไปเนาะ เฮ็ดบุญครบฮอบ 49 วัน ทำสร้างบุญสร้างกุศลเพื่ออุทิศหาเนาะ แม่ตู้สีไวและพ่อตู้เนาะ จานเพ็งที่มรณกรรมไปนะ ตกแต่งอย่างสวยสดงดงามนะ กองบุญ หนึ่ง สอง สาม กองบุญสามกองเนาะ ตั้งกองบุญสามกองนะ พามาเบิ่งมาชมนำกันบัดนี้ เบิ่งชมความงามนะ ของงามๆ นี่ ของก็งาม ของก็งาม เปิดปีท่องเที่ยวปีนี้ ของก็งาม ต้นก็งาม มื้ออื่นเนาะ ผู้ใดว่างก็มาตักบาตรหยาดน้ำนำกันได้เด้อ อยู่ที่วัดนาโบศรีพัฒนาราม เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน มาใส่บาตรนะ ทำบุญนำกันนะ อันนี้เนาะคือแม่ตู้เนาะ แม่ตู้สีไว รูปแม่ตู้เพิ่น อันนี้รูปแม่ตู้เพิ่นเนาะ ที่เพิ่นได้มรณกรรมไปเนาะ ครบฮอบ 49 วัน นี่พ่อตู้จานเพ็งเนาะ ผู้ที่เพิ่นมรณภาพไปก่อนอันนี้เนาะ มรณภาพไปก่อน หว่าง 4-5 ปีก่อนเนาะ เบิ่งความงาม สวยสดงดงาม ตระการตา ตกแต่งด้วยดอกไม้งามๆ งาม ສວຍສົດງົດງາມເນາະ ກອງບຸນ ຕົບແຕ່ງກອງບຸນ ກອງອັດຖະ ກອງບຸນກອງອັດຖະນີ້ລະ. ພາມາເບິ່ງມາຊົມງາມໆ. ມື້ອື່ນເນາະ ຮ່ວມບຸນນຳກັນເດີ. ຜູ້ໃດຊິມາຮ່ວມບຸນເນາະ ຕັກບາດຢາດນ້ຳເນາະ ມື້ອື່ນຖວາຍສັງຄະທານ ຖວາຍກອງບຸນກອງອັດຖະ ຖວາຍຕົ້ນກາລະພຶກປັດໄຈ ມື້ອື່ນນະ. ມາຮ່ວມໂມທະນາເອົາບຸນນຳກັນໄດ້ເນາະ.
ຂອງເພິ່ນໄດ້ 2,000 ນີ້ນະຮະ ເພິ່ນສູງຂອງເພິ່ນ.
ຖ່າຍສະພາບຂວັນທີ່ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ.